เนี่ยเจ้าหัวยุงพวกเจ้าหัวโล้นอีกแล้วอย่างนั้นแหละ
เขาเรียกพวก Sprunki ปรสิตคุง
เฮ้ย รอบนี้มาเป็นตัวสามดีเลยล่ะ
ฮ่าฮ่าใช่แล้วปรสิตคุงมันจะได้ดูสมจริงมากกว่าคลิปที่แล้วยังไงล่ะ
น้อยนะเจ้าหัวยุงคลิปที่แล้วหลอกปรสิตได้นะไหนว่าเจ้าพวกนี้เป็นพวกหวานแหววยังไงล่ะ
อ่า
นี่นายก็ไม่คิดจะหลอกให้ปรสิตคุงตกใจอีกรอบหรอกนะ
อ่าหรือนายจะไม่ดูล่ะ
ดู
แค่นั้นแหละ ทีนี้นายก็เลือกไอคอนแม่เจ้าหัวโล้นหาตัวตรงนั้นได้เลยเลยนะปรสิตคุง
sprunki ไม่ใช่แล้ว
เออ sprunki
แต่รูปแบบสามดีอย่างนั้นเหรอตัวไหนดีล่ะเนี่ยบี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  เอาตัวให้แหดก่อนนะเจ้าหัวยุง
โอ้ตัวสยองของวงการ อ่ะพร้อมนะ sprunki ฉาบรูปแบบ สาม ดี หนึ่ง สอง สามยึบ
อ้าวตุ๊กตาไล่ฝนนี่นะ
ไม่ใช่ ดูนี่สิปรสิตคุงไฮแฮทขยับตามจังหวะด้วยล่ะ
ต่างกับเวอร์ชันก่อนหน้าสินะเนี่ย
อย่ารอช้าเลยมาดูเจ้าออเรนจ์กันต่อดีกว่าไปเลย อ่าเจ้าตัวนี้ที่เป็นกระเดื่องแหละปรสิตคุงนะ
เอาสีแดงต่อเลยเจ้าหัวยุง
ได้เลยนี่ โอ้เกือบเข้าเกือบจะเข้ากันอยู่นะ
แต่เหมือนว่าเจ้าไฮแฮทจะขยับอยู่ตัวเดียวนะเจ้าหัวยุง
นั่นนะสินะเนี่ย
เอาเจ้าฝันบอดต่อเลยดีกว่า
อ่ะได้เลย
จองเลยตัวนี้ไปเลยสิจองฮ่าฮ่าสามปีแล้วเท่สุดๆ
ใช่ไหมล่ะปรสิตคุงพอเป็นเวอร์ชัน สาม ดี แล้วมันดูน่ารักกว่าใช่ไหมล่ะ มาต่อด้วยตัวดอกไม้กันเลยดีกว่า
เอ๊ะแต่ตัวนี้มันสายด้วยล่ะ
เหมือนจะมีเอฟเฟกต์อยู่สองตัวนะเนี่ย เอาละปรสิตคุงและนี่คือกุญแจตัวสุดท้ายที่จะทำให้พวก sprunki สุดที่รักของนายนั้นกลายเป็นผียังไงล่ะ
ได้
เรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าเจ้า sprunki สยองขวัญแบบ สาม ดี นั้นจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวนะตัวสีแดงนั่นทำอะไรนะ เริ่มจากนายก่อนเลยแล้วกันนะเจ้าไฮแฮท เออ
ได้ท้องฟ้าสีแดงเลยอะ
ตัวสยองแบบเริ่มต้น งั้นมาต่อด้วยเจ้าฟันบอทเลยละกันนะ อือ นี่พอเป็นเวอร์ชันน่ากลัวแล้วมันขยับปากด้วยแล้วปรสิตคุง
สุดยอดไม่ได้สิจองตัวนี้เลยขนาดเป็นผียังไม่น่ากลัวเลยอะ
งั้นมาดูเจ้าตัว snare กันต่อเลยละกัน นี่ นี่
เอาตรงๆนะเจ้าหัวยุงไอ้เจ้านี่นะมันผีเทพมรณะชัดๆเลย
เออว่ะพอเป็นเวอร์ชันหลอนแล้วมันกลายเป็นแบบว่ามีท่าแอคชั่นทุกตัวเลยนะดูตัวนี้ก็ทำปากเหมือนในของจริงเลยล่ะนะ
น่ากลัว แต่แล้วสิกลัวเจ้าตัวสีแดงที่มันโดนผูกคอเนี่ยล่ะ
เห็นด้วยเลยตัวนี้น่ากลัวสุดๆไปเลยแล้วนะ ไม่พอนะปรสิตคุงถ้าเกิดว่าเราก็มาดูตรงข้างใต้ขาเขาเนี่ยเราจะเห็นลำไส้เขาห้อยออกมาด้วยแล้วนะ
ได้
นับเป็นอีกตัวที่เวอร์ชันสยองขวัญนั้นสยองสุดๆไปเลยด้วยซ้ำไปนะเจ้าเนี่ย เอาแหละถึงคิวเธอแล้วเหรอนะเจ้าสาหร่าย beatbox มาดูกันดีกว่าว่าจะน่ากลัวขนาดไหน เฮ้ย
สองดีมันน่ากลัวแล้วเจอสามดีไปหลอนกันเดิมอีก
อ่า <laughs> นั่นน่ะสินะมีคนบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้โดนปรสิตสิงละเลยทำให้หน้าออกมาอย่างนี้เลยนะ
ปรสิตคุงเนี่ยนะ
ไม่ใช่นายปรสิตคุณที่เป็นปรสิตนะ เอาละทีนี้ก็เหลือนายแล้วเลยนะเจ้ากระเดื่องสีส้มมาเข้าสู่ด้านมืดด้วยกันซะดีๆ <laughs> นี่แน่
จ้า สี่โคงแล้วหัวใจจะเต้นหลุดออกมาอยู่แล้วอะ ไม่เอาแล้วกลัวแล้ว
น่าน่าเข้าใจแล้วนะปรสิตคุงเจ้าพวกนี้นะพอมันเป็นแบบ สามดี แล้วมันน่ากลัวสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่ต้องห่วงไปนะปรสิตคุงเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำในสิ่งที่ทุกคนไม่เคยทำกันแล้วนะ
เฮ้ยทำอะไรอย่างนั้นล่ะ
ฮ่าฮ่านั่นก็คือ การปฐมพยาบาลที่เหล่า Sprunki ที่กลายเป็นผียังไงล่ะ
เฮ้ ทำได้ด้วยละเจ้าหัวยุง
แน่นอน เพราะวันนี้ช่องเรามียาวิเศษสำหรับ Sprunki โดยเฉพาะยังไงล่ะปรสิตคุง
สุดยอด
เอาละเหล่า Sprunki ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหลายแหล่ต่อแถวกันให้ดีๆเลยนะแถวต่อเรียงหนึ่งเลยนะโอ้ดูเจ้าออเรนจ์นี่สิหัวใจที่เต้นเหมือนกระสือขนาดนี้
แถมยังมีเลือดออกที่ตาด้วยแผลเวอร์ขนาดนี้รักษายังไงเนี่ยเจ้าหัวยุง
อ๋อแบบนี้เหรอรักษาไม่ยากหรอกนะเพียงแค่เอาเจ้าไอคอนยานี่ใส่เจ้า Sprunki ตัวนี้ก็ได้รักษาเรียบร้อยแล้วแล้วนะ
ถามจริง
ตอบตรงเอาละอนุมัติเลยนะมารับยาได้เลยนะโอเรนนะเอาเลยนะหนึ่งสองสาม นี่เลยที่โคยืดออกมาใช่ไหมก็แค่เอาผ้าพันก็หายแล้วแล้วนะ
เฮ้ แบบนี้ก็ได้แล้วเจ้าหัวยุง
แน่นอนง่ายใช่ไหมล่ะ
มักง่ายที่ไม่ว่า
โอ้เจ้าวายเรียตัวนี้โดนปรสิตสิงจนตายืดออกมาเป็นหอยทากเลยนะนะปรสิตคุง
รักษาได้ไหมเนี่ย
ได้สิก่อนอื่นก็ต้องรักษาตาเขาให้กลับมาเป็นปกติก่อนแล้วนะ
อย่าบอกนะว่า
อ่ะเรียบร้อย
พันที่ตายได้ด้วยอย่างนี้เลยล่ะ
เอาละเชิญคนไข้ไปรอด้านขวามือได้เลยนะครับคนไข้คนอื่นรอรักษาอยู่นะ
อุ้ยใครมาปิดไฟฟะเนี่ย
เอาละคนไข้รายต่อไปเชิญครับ
โอ้โหลายนี้หนักเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวหมอขอประเมินอาการหน่อยนะ โอเคผิวหนังที่หน้าโดนดึงหายไปครึ่งซีกพร้อมกับดวงตาที่โดนควักออกไปและไส้ที่ไหลลงมากองกันข้างล่าง
น่าจะรักษาไม่ได้แล้วแหละนะ
ได้สิ
อย่าบอกนะเจ้ามากดพันใส่นะ
โอเคอนุมัติเลยเจ้าสแนสีแดงรับไปเลยยารักษา เอ้า
เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยใบหน้าด้านขวาที่ถูกฉีกขาดจะเอาผ้าพันแผลมาพันก็ได้แล้วนะเนี่ยใส่ที่ไหนก็เก็บเข้าที่เดิมแล้วด้วย เอ๊ะมันยังไงกันแน่ฟะเนี่ยปรสิตงง
เอาละคนไข้คนต่อไปครับโอ้เจ้าฟันบอดตัวนี้นี่เองนะนะโอ้กำลังรัวเลย
Uh, summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricochet.
ผิดเพลงหรือเปล่าเจ้าหัวอยู่
หมอก็ดูการคนไข้หน่อยนะ อ่า เคาะๆดูหน่อยสิ เออก็ดูแข็งแรงดีนี่นะดูจากในที่ผิวคล้ำลงแล้วเนี่ยน่าจะโดนแดดมากเกินไปแล้วนะ
โอ้ยรีบรักษาเขาเถอะนะ
โอเคโอเคโอเค รับไปเลยยาวิเศษจะฟันบอด อ่าผิดพลาดทางเทคนิคอีกแล้วปรสิตคุง นี่
เอ๊ะ แกไม่ต้องใช้ผ้าพันแผล
แน่นอนเราไม่ได้เป็นอะไรนี่นะเชิญคนไข้ไปรอด้านขวาก่อนเลยนะครับ เอาละคนไข้คนสุดท้ายเชิญครับ เย้
ได้
ย
ถามจริงจากหัวยังหัวหายไปครึ่งขนาดนั้นรักษาได้จริงๆนั่นแหละ
จะไปยากอะไรล่ะฉันแค่ผ้าพันแผลก็หายได้แล้วล่ะนะ
พูดไปเล่น
อ่าคนไข้นอกจากหายไปครึ่งหัวแล้วเหมือนว่าข้างในจะกลวงไปแล้วด้วยแล้วนะ
ดูยังไงก็ไม่หล่อชัดชาติ
เพราะฉะนั้นรับไปเลยยาวิเศษ เออเออ
เอ๊
เรียบร้อยปรสิตคุงแค่เอาผ้าพันแผลมาพันที่หัวก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะ
ทฤษฎีอะไรของมันฟะเนี่ย
เอาละปรสิตคุงทีนี้เจ้า Sprunki ทุกคนก็ได้รับการรักษาและหายไปอย่างดีแล้วล่ะนะ
สกอตเทปจะทำมาจากอะไรกันแน่ฟะเนี่ย